ก็ สวัสดีครับ วันนี้พี่ก็มาเล่าต่อจากเมื่อวาน คือพี่ ค้างเรื่อง ประโยชน์ และโทษ ของ การที่ เราเป็นไข้ เอ๊ะ น่าจะเป็นประเด็นนี้พี่น้อง แน่นอนไข้เนี่ย มีทั้งประโยชน์ และมีทั้งโทษด้วยเหมือนกัน ถ้าอุณหภูมิร่างกายเราเนี่ยสูงมาก ถึงขนาด สามสิบแปด สามสิบเก้า องศา ความดันก็จะสูง และก็เสี่ยงต่อการ เป็น โรคสมองแตกนะพี่น้อง วันนี้พี่ก็ ไปวัดอุณหภูมิอีก เพราะว่าไปเซเว่นทุกวัน จะซื้อของเขา ก็ต้องผ่านด่าน วัดอุณหภูมิ วันนี้พี่ก็ สูงขึ้นมาประมาณหนึ่งองศา คือ ได้ สามสิบสี่จุดเจ็ด นะพี่น้อง ก็ ยังเรียกว่ายังต่ำอยู่ เพราะฉะนั้น อุณหภูมิภายนอก ก็ ร่างกายเนี่ย ก็มีส่วน อย่างเมื่อวานนี้ฝนตกด้วยพี่น้อง แต่วันนี้แดดออก เรียกว่าจ้าเลยพี่น้อง ซึ่ง พี่เองก็ ต้องการ สัมผัสแดดบ้างพี่น้อง ถ้าอยู่แต่ในห้อง ร่างกายมันก็ ไม่แข็งแรงเพราะ ถ้าพี่เปิดแอร์ตลอดเหงื่อก็ไม่ออก หรือว่า ถ้าพี่ปิดแอร์มันก็ร้อนอีก แล้วพี่เนี่ยเป็นคนที่ รำคาญเหงื่อเวลาเหงื่อออกพี่น้อง ก็เป็นแบบเนี้ยข้อเสีย นิสัยพี่ก็เป็นแบบเนี้ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ ถ้าเป็นแบบเนี้ย เพราะว่าพี่ไม่ชอบอากาศร้อน ทั้งๆที่ อากาศร้อนเนี่ย ก็ดีกว่าอากาศเย็น อย่างพี่ นั่ง รถไฟรุ่นใหม่พี่น้อง ไป ปัตตานีพี่น้อง พอขึ้นไปเสร็จก็นั่งสั่น แบบเรียกว่า หนาวพี่น้อง ไม่ได้ต้องออกมายืนตรง ข้างประตูพอรถออกพ้นสถานีปุ๊บ ต้องขอออกมายืน ข้างประตูก่อนนะครับพี่น้อง มันหนาวจริงๆเนี่ย พี่ก็ พอ ไปวัดอุณหภูมิได้ก็เข้าใจว่าทำไมมันหนาว หนาวเพราะว่า อุณหภูมิของเราของเราเนี่ยมันต่ำอยู่แล้ว และยิ่งไปอยู่ ในที่มีอุณหภูมิต่ำ มันก็ยิ่ง ต่ำพอต่ำเสร็จ เราก็หนาวไม่ว่าจะขึ้นรถบอ หรือว่าจะนั่งตรงไหนก็ตาม ถ้าร่างกาย เราอุณหภูมิต่ำเนี่ยพี่น้อง ขึ้นรถบอก็นั่ง หนาวสั่นนะพี่น้อง บางที จะไปลง หมอชิดใหม่ก็ไม่ไหวแล้วพี่น้อง ถึงหมอชิดเก่าลงก่อนแล้วพี่น้องหนาวจริงๆซึ่งพี่ก็เคยโพสต์ให้ ในความเห็น ลงไปแล้ว คือพี่ก็จะเล่าทุกอย่าง ที่พี่เป็นที่พี่เจอ แต่ว่า พอช่วงนี้ ไม่ได้ออกไปไหนก็ มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ ความรู้นี่แหละพี่น้อง ฉะนั้น มันมีไม่จำกัด ขึ้นอยู่กับว่า เราจะหามาได้เร็วเท่าไหร่ ฉะนั้นอุณหภูมิร่างกายสูง ทำให้ ความดัน สูงด้วยพี่น้อง ความดันสูงก็ เสี่ยงต่อการเป็น โรคสมอง แตกเส้นเลือดสมองแตกนะพี่น้อง เพราะฉะนั้น การเป็นไข้ ก็จึงไม่ดี ในแง่นี้ แต่ถ้าเราไม่ไม่เป็นไข้เลยพี่น้อง ยังอยู่แบบพี่เนี่ย มันสร้างอุณหภูมิ ให้ เรียกว่าให้ตัวเองอุ่นไม่ได้ พอไปเจอที่หนาวหนาว ก็ เรียกว่า หนาวเลยพี่น้อง แค่นั่งห้องแอร์เฉยๆ ก็หนาวแล้ว หนาวจริงๆหรือว่า นั่งรถ ตุ๊กๆกลับบ้านแล้วฝนตกอากาศชื้น ก็นั่งสั่นบนรถเหมือนกันหนาว กลายเป็นคนที่ ทั้งขี้ร้อนทั้งขี้หนาวเลยพี่น้อง เป็นเรียกว่าเป็นสองอาการคู่กันเลยพี่น้อง เพราะฉะนั้น พี่ก็เลยเรียกว่า ต้องชั่งใจว่า จะให้อุณหภูมิต่ำ อุณหภูมิร่างกายต่ำ หรือว่าให้อุณหภูมิร่างกายสูงดี แต่ว่า เท่าที่พี่รู้ก็คือ อุณหภูมิร่างกายเราเนี่ย ให้ต่ำเอาไว้ น่าจะดี เพราะว่า เมื่อเทียบ กับโทษที่ได้รับแล้วเนี่ย อุณหภูมิต่ำ ไม่มีความเสี่ยง ต่อการเป็นโรค เส้นเลือดในสมองแตก หรือว่า เป็นโรคเกี่ยวกับ ความดัน แต่ว่าถ้าอุณหภูมิสูง เรียกว่าความดันก็ขึ้นสูงด้วยเพราะว่า เราเนี่ย เวลาอุณหภูมิสูง ระบบในร่างกายก็จะร้อน และ ความดันก็จะขึ้น นี่คือปัจจัย ที่สำคัญอย่างหนึ่ง ที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงว่าเรื่องของอุณหภูมิของร่างกาย ที่ว่าจะมาต่ำหรือว่าจะสูง อย่างไหนดีกว่ากัน อ่ะ วันนี้ พี่ก็ได้เวลา ที่จะขอจบเอาไว้ แต่เพียงเท่านี้ ก็สวัสดีครับ